สวัสดี FC นะครับแมงกะบี้จะพา FC มาดูกล้วยนะครับ ที่เราเอาไว้ให้สัตว์ป่ากินนะครับ ตอนนี้กล้วยจะเหลือกี่ลูก ไปเลยตามมา นั่น ตัวอะไรเนี่ย โอ้นะครับ นี่ นะครับ สุดท้าย นะครับ กระจ้อนกระแตในป่าก็มากิน นะครับ นี่กินหมดเป็นลูกๆเลยนะครับ เหลือไม่กี่ลูกนะครับ โอเคเลยทุกคน นะครับ เราตั้งกล้องไว้ไม่เห็นกินนะ เราทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย นะครับ มันก็มากินนะครับ ทุกท่าน มันกินไม่หมดนะ แต่ว่ามันค่อยๆกินนะ แต่มันก็กินไม่เหลือนะทุกท่านนะ ก็โอเค นี่แหละ ก็ถือว่าได้บุญนะครับ เราซื้อกล้วยมาให้พวกมันได้กินกัน นะ แบ่งกันกินนะ ครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะได้เอาแขวนไว้ให้ใหม่นะ